ป้ารักสุขภาพวิ่งเหยาะๆกระโดดในลิฟต์ไม่นานรู้เรื่องลิฟต์ร่วงจนตัวกระแทกคนเห็นแล้วอดไม่ได้ลั่นใช้ที่ออกกำลังกายไหมข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ SK01 ค่ะซึ่งเขารายงานคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ถูกแชร์ต่อบนโลกออนไลน์ของจีนนะคะซึ่งคลิปนี้เป็นที่พูดถึงในหมู่ชาวเน็ตช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองค่ะคลิปเผยให้เห็นคุณป้าที่สวมเสื้อสีเหลืองเดินเข้ามาในลิฟต์นะคะเธอกดปุ่มเลือกชั้นที่เธอต้องการจะไปค่ะก่อนที่เธอจะเริ่มออกกำลังกายฆ่าเวลาด้วยการกระโดดและวิ่งเหยาะๆอยู่กับที่เป็นเวลา8วินาทีดูเหมือนจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะคะคุณป้าเธอจึงหยุดกระโดดและหันไปมองหน้าจอบอกฉันค่ะแต่เพราะเธอคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกสักพักป้าจึงเริ่มออกกำลังกายอีกรอบค่ะเธอวิ่งเหยาะๆและกระโดดต่ออีก8วินาทีนะคะทันใดนั้นเองค่ะลิฟต์ก็เริ่มส่งสัญญาณผิดปกติและเริ่มสั่นรุนแรงมากจนคุณป้าแกเสียการทรงตัวนะคะเธอล้มไปกระแทกกับพื้นอย่างรุนแรงโดยคาดว่าลิฟต์ดังกล่าวอาจจะกำลังร่วงตกจากที่สูงค่ะเคราะห์ดีนะคะที่ลิฟต์หยุดสั่นในอีกไม่นานค่ะก่อนที่ภาพในคลิปจะตัดไปทำให้ไม่แน่ชัดว่าคุณป้ารายนี้เธอได้รับบาดเจ็บรุนแรงใดๆหรือไม่อย่างไรก็ตามค่ะภาพที่ปรากฏออกมากลายเป็นอุทาหรณ์ที่ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวโดยผู้ใช้เหวยป่อรายหนึ่งได้นำคลิปมาโพสต์และระบุว่าหลังจากหายนะครั้งนี้เกรงว่าป้าจะไม่กล้ากระโดดในลิฟต์อีกเลยทั้งชีวิตขณะที่คนอื่นๆคอมเมนต์นะคะว่าไม่มีสามัญสำนึกเลยหรือไงไปกระโดดในลิฟต์ได้ยังไงคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าตอนที่ฉันยังเด็กพ่อแม่ก็เคยสอนนะว่าไม่ให้กระโดดและทำเสียงดังในลิฟต์คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าเห็นสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำเหมือนร้องขอความตายชัดๆเลยขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ